ผมไปพกตังค์มาถึงหน้าด่าน ที่วิ่งเก็บกระเป๋าเลย เอ้พอเปิดประตูมันก็มุดออกมาเลย ตามอยู่ มุดออกมาเลยฮะ
มันตามมาแปะตั้งแต่ตอนไปแล้ว
ตอนไปผมก็ ไม่เห็นมันตามผมไม่เห็นตามผมขับออกไปเลย
งั้นออกถนนใหญ่ไปมันก็วิ่งตาม
ออกถนนใหญ่ไป
ขากลับมามันเห็นหลังแวบๆมันก็วิ่งเลยหางเจ็ดตูดเลย
เออหานี่ชอบตามมาถึงหน้าบ้าน
จำรถได้แม่นเลย
ที่อยู่แม่นี่ว่า
ใช้ตังกี่ร้อยไปวงเวียน
ที่
กับข้าวกี่อย่าง
ฮะซื้อสามอย่าง
สามอย่างนี้ก็สองร้อยเหรอ
สามอย่างร้อยห้าสิบ
อย่างละห้าสิบไม่แพง
หืม
เดี๋ยวจะไปเที่ยววงเวียนใหญ่ครับ เอาหนูไปด้วย เผื่อมีคนใจบุญให้ไก่ทอด
โอ้ จะกินไก่ทอด
เออ
เอาหมู หมูหมูกรอบให้มันมันไม่กินอ่ะ
ไม่กินไม่กินมันกรอบไป
โอ้กินไก่ทอด
ไปเอามันไปเลย
เอา
นั่นไงจีจี้มาละ มันเห็นคนมันวิ่งใส่คนละ เห็นคนนั่งอยู่หน้าป้อมนะ
<laughs> เอามันตาม
ไปวงเวียนใหญ่โชคดี
ได้ ได้แต่ชอบตั้งด่านไปออกนี่ดีกว่า ออกนราธิวาสดีกว่า